นะครับ เราจะมาดู I/O นะครับ I/O จะแบ่งแบ่งเป็นสองแบบนะครับ แบบแบบแยกจากเมมกับเป็นสิ่งเดียวกับเมมนะครับ แต่แค่แบบแยกจากเมมเนี่ยครับ จะมีค่ามีแค่ขา Memory Request กับ I/O Request มาครับ แล้วก็จะเปลี่ยนขาจากขา read ขา write เป็นขา Memory Read Memory Write นะครับ เป็นในแบบนี้ครับ Memory Read กับ Memory Write เป็นยังไงครับ เรามาดูครับนะครับ ก็นี่ครับ Memory Read นะครับ ใช่ไหมใช่ไหม Memory Read Request ครับ ก็คือเอาขา write กับขา read มา OR กันนะครับ จะได้รูปนะครับ แล้วมันก็ห้ามลง low พร้อมกันนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะแบบ มันจะ มันจะเป็นแบบ don't care ใช่ครับ don't care นะครับ เรามาดูไดอะแกรมกันนะครับ time diagram กันนะครับ นี่ครับ สมมติว่านี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ memory ถ้าเกิด memory request ลง low แล้วก็ read ลง low นะครับ มันก็จะทำการอ่านข้อมูล อ่านข้อมูลของ memory นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น memory memory request ลง low write ลง low มันก็จะทำการเขียนข้อมูลลงไปใน memory นะครับ และถ้าเกิดเป็น I O I O request ลง low read ลง low ก็จะทำการรับข้อมูลของ input มานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น I O I O request ลง low แล้วก็ write ลง low นะครับ มันจะเป็นการแสดงผลออกมาทาง display นะครับนะครับ เรามาจะมาดูกัน I O request I O write ครับนะครับ จะเป็นการต่อ เอ หนึ่ง ถึง เอ สิบห้า เอามา OR กับ I O I O write นะครับ แล้วก็จะมีต่อกับ ตัวนี้ครับ ต่อกับ สามเจ็ดสี่ ใช่ไหมวะ ใช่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 แป๊บนึงครับ ใช่ใช่นะครับ พอเรามาต่อกับ สามเจ็ดสี่ นะครับ แล้วเวลาค่าที่เราเข้ามาครับ พอก๊อกติดอะครับ แล้วถ้าเกิดตรงนี้เป็น low ลง low นะครับ ค่าลง low แล้วก๊อกติดเข้ามา มันก็จะทำการแสดงผลออกมาเป็นทาง แอล อี ดี อะครับ ผ่าน display นะครับ นี่คือการแสดงผลผ่าน display ของเนี่ยครับ I O request กับ write อะครับ ขอจบแค่นี้นะครับ